ไอ้ย่างบ้านนะ
อายันวัด แม่นสบอ สบายดีเด้อป้าลงบัดสุโขสุคนเนาะ
มาไหน
ยังลูก
ไอ้จับ
มายัง ใช่
ไอ้กุ้ง
ใช่หมาไอ้คุมนะ
ไอ้กุ้งไว้ทาง
ไอ้ปุ๋ยนะ ไอ้ปุ๋ยว่าหมาคุมนะ ฮะ ไปใช้นะ ไปใช้
สีมัว
ขี่งัวไผ
สีมัวนะ
ขี่งัวไผ
มัวจะ
ขี่งัวไผ ฮะ
ห้องแม่ห้อง
บายดีก่อน
ห้องผู้ชาย
บายดีก่อนเถอะ
ห้องผู้ชายเลย
เออก็จะให้ปูให้กู้อยู่หรอกบายดีก่อน ถ้าบ่บายดีบ่ให้กู้ชินั่งอยู่นี่ นั่งนอนอยู่นี่อย่า อย่าเฮ็ดอานอนอยู่ หาน อย่า อาบอกนะอย่า เอ้ยอย่าอย่าอย่า อย่า อาบอกอย่า ให้ อาบอกอย่า อานั่งอยู่กับสิกู้เนาะ โอ๊ย อย่าห้องดูห้องกะดูกะนอนจ้ะ ไป ไป เฮ็ดยังอันนี่ มันชนด่างอาได้นี่ให้เจ็บได้นี่ อาให้อยู่ได้นี่ เจ็บได้ ย่านบ่ย่านอาเจ็บอยู่บ่ ย่านไหม ถ้าย่านกระปูลง ปู บ่เนาะ no no
เด็กให้เด็ก
เออ
ให้เด็ก
อหย่าง no
ให้เด็กไง
บ่นะ อย่า
ให้ไปให้เด็ก
อย่า
ห้ามไปเด็ก
อย่า
ไปเด็กให้
โอ้ยอ่ะ เฮ้ย อย่าเฮ็ดอย่า อานั่งอยู่นี่อย่าบอก อย่านะ นั่น นั่น คนยังขี้ดื้อนี่ อย่าอาบอกอ่ะนี่มันสิชนดูดังอานี่ เจ็บดินี่ หายเอ้ยนี่ ฮะ อืม อย่า อย่า อาบอกว่าอย่า เห็นบ่นี่เห็นบ่นี่ เจ็บไหมนี่ เจ็บไหมนี่ no หืม เฮ็ดหยังวะนี่ อย่าดึง เอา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  เฮ้ยสิดึงไปใส่ สิดึงไปใส่ นั่น เอ้า อือ อย่า ทับแข้งอ่ะเจ็บเลยนี่ เอ้าเห็ดชานะ คุบไปชานะ ฮะ เฮ้ยมีแต่แมวได้อยู่หันน่ะ แม่จอยบ่อยู่ได้ แม่จอยบ่ได้อยู่ได้ แม่จอยบ่ได้อยู่ได้ อืม อืมทับคอยแดงนะฮะ ทับคอยแดงเจ้าได้ฮะ ทับคอยแดงเจ้าได้ฮะ นี่ มันจิกู้ชาด มันจิกู้ชาดไว้ มันบอกว่าอาท้องลูกมันว่ะ
ออกมา
ท้องไว้สินอน
<laughs> แม่ออกมานะ
นอนนั่นนี่เจ็บท้องนี่สิบม่วงนี่
แม่ออกมายุงสิกัดใช่ปะ
ตาไหน
ยุงกัดใดจอย
กัดยางของแม่
<laughs> ยุงกัดใด เจ๊จะลูกมันหนีบตีนนะ โน มันหนีบมันหนีบ อาบอกเมื่อวานนี่แม่จอยบอกได้วานนี่นะ ฮาน แม่นอลีนี่ กุมมาลีนี่ ว้ายว่าว่าวลินอลีผัดมาลีนี่ ว่าว่าวเล่นมันมาลี
มาอุ้มเลย
ว่าดอกเขามาเมื่อยเมื่อยเขาอุ้ม
มันตู้มาแล้วบอก
เขามาเมื่อยมาเมื่อยผ้าอุ้มแน่คนว่า
ปลาปลามีบ่
หน้ามันบ่ได้ออกแกงเนาะ บ่ปลา ปลามันยังบ่ไข่บ่ เขามาเมื่อยมาเมื่อยผ้าอุ้มแน่ติ ผักแล้วโต อ้อโตมาเขาเบื่อแล้วบ่ โอ้ว่าเขาไปหาน้องไม้บ่มา
ได้น้องใหม่บ่ได้เนาะ
โอ้ยได้อยู่แล้วน้องไม้นะ
มาเขาเดียวเผื่อต้มน้องใหม่จืด
<laughs>
จำชาติเป็นไง
<laughs> ไปเด้อแมวเด้อหันเด้อ แมวกัดคอเด้อ นางงามจักรวาลข่อย เมนไพ่เมนไพ่เว้ากินนี่นะ คนงามนี่
หนังยายถูกต้มห้ามมันแตก
เทวดาว่ามาเกิดนี่ อย่าเฮ็ดอาพวกนั้น อย่า อย่า no
มันไหนฮะ
ซื้อน้ำไฟซื้อน้ำ
ปล่อยไทยอ่ะ
มันมันมันปอกดีอยู่บ่ล่ะ
บอกหรือไงไงไง
มันเลาะ อืม โอ้ อยากกินอยู่แต่กินบ่ได้
เอาชื่อหน่อยหมามันเป็นนะ
<laughs> มันก็เป็นแด้เนาะ
มันจะว่าเป็นอย่างที่ว่า
อืม ชิมกับกินมันก็อันเดียวกันหั่นแหละ
มันแบบนัวอ้วนเลยบุกินก็ยัง
ก็ชิม <laughs> เพราะว่ามันเป็นห้อนในเด้อันนี้นะ มือก่อนที่ไปเด้กันถุงยางหนึ่งกันนั่งกินกินเอากินเอาผัดลำไยผัดลำไยแบบว่า
น่ะยังกินทอดอัน
ชิ้นชิ้นมันบ่นั่นปานใดนะจ้อย เออทั้งท้องในปากนี่โพงบ่ได้ แบบหาเน้นแห้งเนาะ ผัดมือใบซื้อมามือวันเกิดอันเจนนี่ผัดเกลือนนั่นอยู่ อ่าเพิ่นได้กินยังเฮ้ยนะ เพิ่นได้กินก้ามอีปูบ่นะ
ใจแม่ก่อน
ลบมือน้ำแต่ใจกะ
ของบ่โจมไหมเจ็บไหม
อืมเราโจมเนาะก้ามอีปูใหญ่แถวนั้นเบิดแล้วเนาะ ฮักเอาแต่ก้ามมันได้เนาะ ให้วาดว่าได้นี่เนาะ โอ้แซ่บบ่ลูก
กินก่อน
กินบ่กับข้าวบ่กับข้าวบ่ เออเบิ่งหาเบิ่งหาอ่าเบิ่งน้ำแน่ อีปูวาดนะกินนะกว่า กินนะ กินน้ำแน่ อ่านี่อีกนี่อีก อ่า คือสิแซ่บแห้งกันเนาะกินอีปูเนาะ กินน้ำแน่
เฮ้เออ
กินน้ำแน่ อืมโน่เพิ่นว่า อืมการก้อยก้อยขึ้นบัดนี้
เนี่ยน่าว่า หาแล้วหักเป็นหลายมือแล้ว
<laughs> หักไว้แล้วต้มรสเนาะ ได้อยู่ยันละหักโฮมไว้เลย แต่จังต้มให้หลานนะ
อ่าให้อามึงไง ก้างปูแบบไรให้อามึงไง
ถ้าอาบ่ขี้ข้านเขาสวนตัวนี้อาสิไปตัดใบตองมัน ห่อข้าวต้ม
ดูในตี้อยู่ค่ะ
บ่ สวนโต บัดงัวผัดบ่ได้ขี้ข้าน <laughs> อาเราเห็นแม่ตัวคัดไว้หลดขี้ข้านเขา
ดูในตี้
กล้วยอันหวานอันบริสมเลย
มันมีตอกมัดซ้ำมาจ้ะ
เอ๊ะตกอะไรนะนั่นน่ะ ต้มจากโคมแล้วก็ตัดกินปรีเบิดเลย
มะพร้าวมะขือกับบ่มี
โอ้ว้าวข้าวไปซื้อแล้วอ่ะ หมากชาวพันธุ์อยู่สิโน
ลูกของ
หมากหนึ่งก็ได้ละ
กินหมดแน่สิล่ะ
จ้าอืมเพิ่นว่า แซ่บแห้งว่าว กินนะ อ่ะกินน้ำนะ
เอ้ยยังไม่ได้กิน <laughs> อยากกันแล้ว
อ๋อ
ไปเขียวยักใช่แล้วบ่
ว้ายหันดิ อุ้ยถ้าใส่อีกทางหนึ่งนี่เป็นแขวอันแขวยากเลยเนี่ย กินกินได้ปะกินน้ำได้ปะ กินน้ำได้ไหม อย่าเลย กินน้ำได้ไหมกินน้ำได้ไหม
มันอยากกินก้างปูมันอยากไปนาน
อืมแซ่บบ่ลูก
กินก้ามโค้ง
อืมแซ่บไว้เนาะ ตามคงบ่มีโอกาสได้เลย มีตู้ ว่าโจมเห็นบ่มีโอกาสรอดดอกเนาะกามโคงนี่ ให้ล้านอะไรนี่ เฮ้ยเสียงไก่วะ
เลี้ยงไก่กุ้งเนี่ย
ฮะ ไก่ใครเนี่ย
ไก่ไก่บ้าอะ
ไก่วาดเหรอเอามาต้มกินนะไก่วาด
ไก่วัดถ้าแต่สิได้มันสิมีไก่ไก่วัดอยู่หน้าคุณนะลูก
อ่า ไก่วาดดิ
กล้วยมีบ้าอะ
ควาย วาดมีควายวะ
แต่งัว
ควายมีวาดได้นะ
แต่งัวไอ้หมี
เรากลับกันได้
มัวมีบ้าอะ
ว่ามีวาดเหรอ
มัวมีมาแต่นะ
อืมงอไม่จอยมีบ่
บ่มี
มัวอาช่าง
งัวทองก็มีบ่ เฮ้ยงัวทองบ่มี
ป่ะ ไก่เบี้ยก็วุ้น
อืม
อืมวาดน่ะมีงัวแม่จอยบ่มีงัวบ่
แล้วมัวนะ
งัวมีตู้ให้ว่าแม่นงัวไม่เจาะ
อืม ให้ก็ให้วาดว่ามันให้จอยอ่ะ แต่ให้จอยบ่ได้ให้เบิดกูก็ <laughs> ให้วาดผู้เดียว
กะนอนดับมาใจ กะนอนดับ
กาดนอนนะ ถามด้วยค่ะนอนรับโอกาส กินปูเด้อนะ
กะที่ปูได้
อืมแซ่บบ่ ไฟไฟเอาไฟเอามาให้
ค่ะ
ไฟเอามาให้
ฮ่า
อืม
ฮ่าฮ่าบ้าอะ
ฮะ
ขอบใจขอบใจว่าจมไหม
ฮะ นี่โจกินบ่เบิดนี่ชิ้นยังเต็มอยู่
ใจว่าจมเด้อ
เห็นบ่ ขอบใจบ่โจมแม่บัดนี้ แซ่บแห้งบ่
คนกิน กินน้ำหน่อย
หยัง
เบิดแล้ว
กิน
บ่เด้ว
เร็ว
ปูลงหาเก็บปูกำโคงเลยทงนาพุ่นเด้อ ปูก็เฮาแต่บ่อยากมี
ใช่ ขอบคุณ แกพ่อมาแม่บ้านเลย
เออให้พ่อบุญเก็บ นั่นได้กินนี่หรอกแต่ให้พ่อบุญเก็บนะ
เบิดแล้วได้ลูก
ผัดพ่อบุญมาพุ่นเด้อตัวส่วนพ่อบุญลงทงนาพุ่นเด้อ
พ่อเบอร์ เบอร์ดาวเบอร์ดาว
อืม แซ่บบ่ลูก
มันยามบ่แม่นปลาลงมันยามบ่
แซ่บ
อืม
แม่นฮอดยามปลาลงเลย บ่มีปลา
แซ่บดิ โอ้
นั่งดีลูก
แซ่บแซ่บแห้งบ่
กลัว
หื
กว่าพ่อบุญ
อีหยัง
กว่าพ่อบุญ
กล้วยพอบุญ
กล้วยพ่อบุญ บ่แม่นกล้วยลิงบ่
กลัวดิไง
<laughs> จังเก เกี้ยงที่ในปากนี่
อ่ะมันแนวกินก็กินเนาะ
อืม
ข้าวแล้ว
ข้าวบ่กินข้าวให้กินกับข้าว
เหม็นฮอดกินข้าวนะ
เหม็นได้ไม่ใช่หรอดิ
ทานหนึ่งข้าวตอนเช้าอาย
เหม็นได้บ่ เหม็นบ่ลูกเขา ข้าวก็สิเหม็น ข้าวก็หอมแหละ คนมักกับปูชื่อผู้เด้อลงทงนาพุ่นเด้อ
ต้องพ่อแม่
ฮะ ลงทงนาหาเก็บปูเด้อ
จะปูเลย
กล้าไปอยู่บ่
ก็ไปดอก
เมื่อละซ้อนควบ
<laughs> บ่เป็นเป็นแซ่บ ปากบ่นี่แม่นบ่ปากนี่ มีมีตู้คือบ่ได้เอาเกียรติแฮกอันต่อยซะหน่อย
เพื่อโทรถามมีตู้มึงรถเพ่ยับปากยังบ่มา
<laughs> รถน้ำมันบด <laughs> มื้อนี้บ่แม่นน้ำมันบดบีแตกจัก
ตีนเพ่อะเลย
<laughs> ฝนเอาไปมาฝนสิตกห้ามหัวตู้ได้นี่เนาะตู้นั้นมานี่ บ่แรงจะว่าจักจากมาจ้าง ย่านมันถ่าเพิ่นไปถิ่มพีก็ย่านแบบวิทย์แล้วก็ สาตตาดมาจากไผว่าตอนนั้นน่ะ ของแต่ถิ่มพีแล้วว้าผลน่ะทื่นลงมาแต่สำเร็จบ่มื้อน่ะเนาะ
อ่ะลูกอ่ะต้นซ้ำอ่ะ
นานเบิดแล้วแซ่บบ่ ตบมือถ้าแซ่บน่ะ
ขี้ก้านขี้กำใช่มันบ่อิ่มนั่นบ่ได้บ่ได้บ่ได้กล้ากินนะยำ
ทุจ้าบ่นี่ เอ้ยมึงแน่อย่ามันชักดิ
ยำมันเบิดเลยยำมันหายเลยอัน
ให้ชักแล้วก็ติ บ่อยทุจ้ากระทุตอนอยากนี่ ขอบใจแม่จ้อยดู
หายมาได้ได้
หาแน่จอย
โดย เป็นหยังลูก
เออทุจ้าเด้อป้าลุงว่ากันได้บ่นี่
กินนมกินหน่อยกินนะ
กินให้มันเบิดอ่ะนะ
เบิดแล้วน่ะ
สุดท้ายแล้วบัด
ได้หลานขอบ่อิ่มใช่
หาติดกระเละอยู่
อืม หลานบ่อิ่มชับ
แล้วจังไปเอาอยู่หน้าเนาะหน้าตู้เนาะ
บ่โจมเบ้ยหลานบ่อิ่มชับ เอ้า
กินน้ำ
โอเคบัด เบิดเลย
กินดีกินดีดิหาตัวเอาตรงนี้ <laughs> เนื้อปูตัว
เงาขึ้นเงา
<laughs> จะตรวจลง แล้วก็อากินแหละ
มาบ่อยากหลอด
ถ้ามันเปียกร้อนนะกินเนี้ย
มาลกนะ
ปากก็อยากพุ่ง เฮาแบบว่ามันแห้งเลยเฮาเน้นเอาเนื้อมันนะ ปากมันอยากพุ่ง
มาบ่ายนะ
ยังแน่
นี่แหละ โอ้ยเขาทุบน้ำไม้ ตบตบตบ อืมกินจับดีลูกกินจับดีไปสิไปอมเบิดแบบฉัน เห็นบ่นี่เนื้อปูมันปุด มาในกวดมันก็ถือน้ำ อาก็มากินเอื้อกเอื้อกคือเก่า อืมจังเลยปาก
มันมันแตกฝนตกห้ามบ่
มันแตกคนตกครับ ท่านเปียกมันอยากแตกก็ได้มันยังไง
ไงไง
อืม กินจับดีลูกไผ่สิอมไปชั้นไผ่สิอมบัดชั้นอมไปชั้นมันก็กินยากเลย
เราขายเมื่อว่า
เออต้องอมไปชั้นได้ลูกต้องอมไปชั้นอ่ะ
ถ้วยห้าพัน
ตัวมันหล่นนะ
จานถ้วยสิบ
อืมมันบ่แตกแต่ว่ามันหล่นกะ อายุทำมันบ่แตก ถ้ามันแตกแล้ว มันบ่แซ่บมันถ้ากินบ่แต่มันอยากเน่า
หัวมันแตกของให้ชอ ของถ้วยห้าพัน
อืม
ไม่เลือกเอาหรอ
ชมราคามันได้เดียว พอเรากินน้ำท้องแตกไง อุ้ยกินกระลื่นเพิ่น ไปเฉดฉัน ลื่นนี่นะ อีนั่นลื่นนะนี่เปียกไว้ได้ฮะ อาบน้ำได้ค่ะ อาบน้ำให้ได้
มันก็ไกลเติบบ่เนาะเนาะ
ฮะ
หากจะหัวมันก็ไกลเติบบ่เนาะ
ก็ไกลเติบมันได้ป่ะ คุณชาวกาตื่นนะฮะ ชาวกาตื่นแล้ว โอ้ย เฮ็ดแชงเดนี่เปียกไว้ได้ พอ ฮะ เป็นอะไรบ้าง
ผ้าม่วงกูปิดก็ได้ผ้าเลย มันแตกงูมันยากได้ผ้าม่วง
แตกว่าติ
น่ะแตกก็ทั่วเลย
เฮ้ยไปแล้วประตูหนีบมือได้โน่โน่หนีบมือ
ไปยาย นั่งลก เดี๋ยวอันโยใบมันบัง
คมท้องคมท้อง
เฮ็ดให้หยุดขยะได้
ไม่ได้นะคนลิ้น ของการกระจูดเมื่อนั้นจูดได้ใหม่ได้น้อยเดียว
มากระสอบเลิกเรื่องกัน เดี๋ยวเจ้าไอ้เนาะ แม่ก่อน มาปากนะ
แพงแพงแพงไปจ้ะเออข้างนี้ข้างนี้เออจุ๊บจุ๊บจุ๊บเออ หาดบ่กลัวจุ๊บยังบ่แล้วก็เช็ดปับปับปับ
อ่ะ
ดีแล้วมื้อนั้น
นี่ได้จากนี่ได้จากข้าง
เออ
นี่ได้นี่ได้นี่ได้
แล้วฝากแล้วฝากเอ้ย
อื
เอ้ยช่างเด้อยากตีจักบาทเด้
ม เอาแม่ไปเอาเสือมาเปลี่ยนเถอะนะ
บอกดมกระดมเยอะเซ็ตออก
เอามื้อนั้นยังเต็กแล้วดมยังบ่แล้วแย่ว่ะ หัวสิตาย
เอาแม่ว่านี่ได้ชื่นใจเด้
เออ
<laughs>
วาดนี่เห็ดโรงงานชื่นใจเด้นะ โอเคชนะไปลงในคลิปนี้ค่ะก็มีอย่างหลายเล่นกับลูกกับหลานคือเก่ายังไปใช้บ่ได้เนาะ คลิปนี้ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สาวทองคือเก่าเด้อเนาะ ไปแล้วสบายดีละสวัสดีวัทุกคนทุกคน